สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดี FC ใหม่และ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า พี่น้องจ้าเมื่อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตร 2 เม็ดของวันที่ 30 เดือน 8 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ 30เฮาก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่ 29 เดือน 8 2564 กันก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าว่าน้องจอยให้ตัวใดไปจ้า ฮานอยสูตร 2 เม็ดวันที่ 29 เดือน 8 น้องจอยให้เด่น 4 แล้วก็เด่น 2 วิ่งลูดพร้อมนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า ผลสรุปนอยเฉพาะกิจออก 248 248 48 นี่น้องจอยเข่าตรงๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า48 ตรงๆจ้านอยเฉพาะกิจ 2 ตัวบนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็ 2 ตัวล่างเฉพาะกิจออก 37 37 73น้องจอยบ่มีเนาะจ้ะเนาะ หน่วยพิเศษออก282 282นี่น้องจอยกับมาเข่าตัวกับเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า28จ้าพี่น้องจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะหน่วยพิเศษ82จ้าพี่น้องจ้า2ตัวล่างหน่วยพิเศษออก83 83 38หลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า หน่วยปกติ3ตัว755 755น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ2ตัวล่างปกติ78จ้ะพี่น้องจ้ะ78 87หลุดไปจ้ะ VIP 3ตัว923 923 23นี่น้องจอยกับมาเข่าตรงๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ23จ้าพี่น้องจ้า ตรงๆเลยจ้าน้อย VIP จ้า2ตัวล่าง VIP 37 37 73น้องจอยลุดไปจ้าพี่น้องจ้า เด่น4เด่น2มาเบิดเลยเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าส่วนตัวเจาะน้องจอยเจาะเข้าน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้าเนาะน้อยเฉพาะกิจ48จ้าพี่น้องจ้าน้องจอยกับเขาตรงๆ48เนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าแถบตัวเน้นน้องจอยเน้นให้ด้วยแล้วก็มาเข้าน้อยพิเศษนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้อยพิเศษ82 82นี่น้องจอยเข้าตัวกลับนะจ๊ะเนาะน้อยพิเศษจ้า82นะจ๊ะเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้ะแล้วก็มาเข้าน้อย VIP 2ตัวบนนะจ๊ะเนาะ2ตัวบน2 3น้องจอยกับเขาตรงๆ2 3นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยเข้า3น้อยจ้ะพี่น้องจ้า ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าผู้ใดติดตามน้องจอยเมื่อวานนี่สูตร2เม็ดนี่ถือว่าสิได้3น้อยเต็มๆเลยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าขอแสดงความยินดีกับ FC ของน้องจอยจ้า ฮานอยสูตร2เม็ดวันที่30เดือน8 2564แต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยจ้ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำแนวทางก็สิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะจ้ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นมื้อนี้กันจ้ะ หน่วยสูตร2เม็ดมื้อนี้น้องจอยสิให้เด่น1แล้วก็เด่น8จ้ะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดพร้อมนะจ๊ะเนาะสายวิ่งสายรูดจ้ะ1กับ8จ้ะตัวจอก็จะมี10 13 15 17 19 81 82 86 87 88มาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ้ะ ตัวเน้นก็88 82 10 19จ้ะพี่น้องจ้ะอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ะอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ะพี่น้องจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดเรามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้ะถ้าเกิดเราบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้ะพี่น้องจ้ะถ้าบ่มักเลยก็ถือว่าเลื่อนผ่านจ้ะพี่น้องจ้ะแนวทางก็สิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปรับปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆกันทุกคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า